คุณจะรู้สึกอย่างไรคะถ้าวันหนึ่งเป๊ปซี่ออกมาประกาศกลางเวทีโลกว่าเรารักโค้ก หรือแมนยูออกมาบอกว่าเรารักลิเวอร์พูล ฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเกิดขึ้นจริงในปี สองพันสิบสี่ ทันทีที่ชายชาวอินเดียที่ชื่อว่า Satya Nadella ก้าวขึ้นรับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Microsoft ภาพแรกที่เขาฉายขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ คือคำว่า Microsoft Love Linux ใช่ค่ะ เขาบอกรักระบบปฏิบัติการคู่แข่ง ที่อดีต ซี อี โอ อย่างสตีฟ บอลเมอร์ เคยด่ากราดว่าเป็นมะเร็งร้ายของวงการ วินาทีนั้น โลกเทคโนโลยีถึงกับช็อกตาตั้ง หลายคนคิดว่าสัตยาคงเพี้ยนไปแล้ว แต่หารู้ไม่ว่าประโยคบอกรักศัตรูประโยคนั้น คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่ที่สุด ที่จะเปลี่ยนยักษ์ป่วยที่ใกล้ตาย ให้กลับมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ยุคแห่งการตื่นรู้หรือ Hit Refresh ค่ะ ถ้าสตีฟ บอลเมอร์คือแม่ทัพที่บ้าเลือด Satya Nadella ก็คือนักปราชญ์ที่สุขุมค่ะ เขาไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งเพื่อทำสงคราม แต่เขาเข้ามาเพื่อเปลี่ยนระบบความคิดหรือ mindset ของคนทั้งองค์กร โจทย์แรกที่เขาต้องแก้คือสิ่งที่ดิฉันทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้ว นั่นคือ ยาถอนพิษ ที่ชื่อว่า Cloud ค่ะ จำได้ไหมคะว่าในยุคบอลเมอร์ Microsoft มี Cloud อยู่แล้วที่ชื่อว่า Windows Azure แต่ทำไมมันถึงไปไม่รอด คำตอบอยู่ที่ชื่อของมันค่ะ การตั้งชื่อว่า Windows Azure สะท้อนวิธีคิดแบบเก่าที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือ Egocentric ค่ะ บอลเมอร์สร้าง Cloud ขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเดียว คือเพื่อรับใช้ Windows เขาพยายามสร้างกรงขังขนาดใหญ่ ที่บีบให้ลูกค้าต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้น ถึงจะใช้ Cloud ของเขาได้ มันเหมือนกับการสร้างโรงไฟฟ้า แต่บอกลูกค้าว่า คุณจะเสียบปลั๊กใช้ไฟบ้านผม คุณต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผมผลิตเท่านั้นนะ ผลลัพธ์คือลูกค้าหนีไปใช้ Amazon Web Service หรือ เอ ดับเบิลยู เอส กันหมด เพราะของคู่แข่งเขาเปิดกว้างกว่า ใครจะใช้อะไรก็เข้ามาเสียบปลั๊กได้หมด สิ่งแรกที่สัตยาทำและถือเป็นการหักดิบคนเก่าๆในบริษัท คือการสั่งเปลี่ยนชื่อจาก Windows Azure เป็น Microsoft Azure ทันทีค่ะ การตัดคำว่า Windows ออกไปไม่ใช่แค่เรื่องการตลาด แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีค่ะ สัตยากำลังบอกโลกบอกว่า ต่อจากนี้ไปเราไม่สนว่าคุณจะใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออะไร คุณจะใช้ iPhone ของ Apple จะใช้ระบบ Linux หรือจะใช้ Android คุณก็คือลูกค้าของเรา สัตยาเปลี่ยน Microsoft จากผู้คุมกฎที่คอยสร้างกำแพง ให้กลายเป็นโรงไฟฟ้าสาธารณะ ที่พร้อมจ่ายพลังงานให้กับทุกคนบนโลก ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรู นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า Microsoft Love Linux ค่ะ และนั่นทำให้รายได้จาก Cloud ของ Microsoft พุ่งทะยานจากหลักพันล้านต้นๆ ไปสู่ระดับหลายหมื่นล้านเหรียญแซงหน้าทุกคู่แข่งอย่างรวดเร็ว แต่ความกล้าหาญของสัตยายังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขายังตัดสินใจทำในสิ่งที่สาวก Microsoft ยุคเก่ารับไม่ได้ที่สุด นั่นคือการนำหัวใจไปใส่พานถวายให้ศัตรูค่ะ หัวใจที่ว่านั้นคือ Microsoft Office ทั้ง Word Excel และ PowerPoint ซึ่งถือเป็นเพชรยอดมงกุฎที่บริษัทหวงแหนที่สุด ในอดีตถ้าคุณอยากใช้ Excel คุณจำเป็นต้องซื้อคอมพิวเตอร์ Windows เท่านั้น นี่คือไม้ตายที่ Microsoft ใช้บีบคอผู้ใช้งานมาตลอด แต่สัตยามองว่าในยุค Mobile First ที่คุณหันไปใช้มือถือและแท็บเล็ตกันหมด การกอดเพชรเม็ดนี้ไว้แต่ในบ้านตัวเอง มีแต่จะทำให้เพชรหมองลงและไร้ค่า เขาจึงตัดสินใจส่ง Microsoft Office ลงไปอยู่ใน iPhone และ iPad ของคู่รักคู่แค้นอย่าง Apple ค่ะ ความเด็ดขาดมันอยู่ที่ไทม์ไลน์ค่ะ สัตยาเลือกที่จะเปิดตัว Office เวอร์ชันสัมผัสบน iPad ของ Apple ก่อน ก่อนที่จะปล่อยลง Windows ของตัวเองซะอีก นี่คือการหักดิบอีโก้ครั้งมโหฬารเพื่อพิสูจน์คำว่า Mobile First ไม่ใช่แค่สโลแกนสวยหรู แต่คือการยอมรับความจริงว่า ในเมื่อลูกค้าไปรวมตัวกันอยู่ที่สวนบ้านเพื่อนบ้านหมดแล้ว เราก็ต้องยกขนมไปขายที่นั่น ไม่ใช่นั่งเฝ้าสวนบ้านตัวเองที่เงียบเหงาค่ะ
วินาทีที่สัตยาถือ iPad ขึ้นมาโชว์บนเวที
พนักงานเก่าแก่อาจจะมองค้อน แต่สำหรับนักลงทุนและผู้ใช้งานทั่วโลก นี่คือการตรัสรู้ค่ะ สัตยาเปลี่ยนสมรภูมิรบ จากการแข่งขันที่ฮาร์ดแวร์ มาเป็นการแข่งขันที่บริการ หรือ service แทน เขาเปรียบเปรยว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของโต๊ะอาหารที่ลูกค้าใช้นั่งกินข้าว แต่เราต้องมั่นใจว่าอาหารที่อร่อยที่สุดบนโต๊ะนั้น คืออาหารที่ปรุงจากครัวของเรา และเมื่ออาหารอร่อยเสิร์ฟถึงที่ ก็มาถึงการเปลี่ยนโมเดลการเก็บเงิน ที่ทำให้นักลงทุนใน Wall Street ต้องร้องว้าว นั่นคือการเปลี่ยนจากขายขาด มาเป็นสมัครสมาชิก หรือ Subscription Model ค่ะ ในอดีต Microsoft หากินแบบนายพรานค่ะ คือออกล่าเหยื่อ ขายกล่องซอฟต์แวร์ได้หนึ่งครั้ง ก็ได้เงินก้อนใหญ่จบไป ต้องรออีก สามถึงสี่ ปี ถึงจะออกรุ่นใหม่มาขายได้อีกที รายได้จึงผันผวนและไม่แน่นอน แต่สัตยาเปลี่ยนโมเดลธุรกิจให้เป็นเกษตรกรค่ะ คือเปลี่ยนมาเป็น Office สามร้อยหกสิบห้า ที่เก็บเงินรายเดือนหรือรายปี แม้ยอดเงินต่อครั้งจะดูน้อยลง แต่มันคือรายได้ที่แน่นอน สม่ำเสมอ และกินยาวตลอดชีวิต หรือที่เรียกว่า Recurring Revenue ค่ะ ตราบใดที่ลูกค้ายังไม่เลิกใช้ Microsoft ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกเดือน การเปลี่ยนโมเดลนี้ทำให้ค่า P E ratio ของหุ้น Microsoft ถูกปรับสถานะ หรือ re-rating ครั้งใหญ่ จากหุ้นคนแก่ราคาถูกๆ กลายเป็นหุ้น Growth Stock ที่มีอนาคตสดใสอีกครั้ง นอกจากเรื่องธุรกิจแล้ว สิ่งที่สัตยาให้ความสำคัญที่สุดคือวัฒนธรรมองค์กรค่ะ เขาเปลี่ยนคำขวัญจาก Know it all หรือพวกอวดรู้ที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ให้กลายเป็น Learn it all หรือคนที่พร้อมเรียนรู้ตลอดเวลา เขาแจกหนังสือให้ผู้บริหารอ่าน ส่งเสริมให้พนักงานมีความเห็นอกเห็นใจ หรือ Empathy ต่อลูกค้า เลิกมองว่าต้องเอาชนะคู่แข่ง แต่ให้มองว่าทำยังไงถึงจะช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จ บรรยากาศในบริษัทที่เคยเป็นพิษเหมือน Hunger Game ก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นการร่วมมือกัน หรือ Collaboration นวัตกรรมใหม่ๆ จึงเริ่มงอกเงยขึ้นมาอีกครั้ง หนึ่งในผลผลิตจากยุคใหม่นี้ คือการเข้าซื้อกิจการ LinkedIn แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของคนทำงาน ด้วยมูลค่ามหาศาลกว่า สองจุดหก หมื่นล้านเหรียญ หลายคนมองว่าแพงเกินไป แต่สำหรับสัตยา นี่คือการซื้อฐานข้อมูลมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อมาเสริมแกร่งให้กับอาณาจักร บี ทู บี ของเขาทำให้ Microsoft ยึดครองโลกการทำงานได้แบบเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่ซอฟต์แวร์ Cloud ไปจนถึงเครือข่ายคนทำงาน ดูเหมือนว่า Microsoft จะกลับมาสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมคะ หุ้นพุ่งทำ all time high รายได้ Cloud โตระเบิด วัฒนธรรมองค์กรยอดเยี่ยม Satya Nadella พาบริษัทกลับมาเป็นที่หนึ่งของโลกได้สำเร็จ แต่สำหรับคนที่มีวิสัยทัศน์ระดับสัตยา เขารู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ชัยชนะของวันนี้ค่ะ Cloud Computing อาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ แต่มันก็เปรียบเสมือนร่างกายที่แข็งแรงแต่ไร้วิญญาณ โลกอนาคตไม่ได้ต้องการแค่ที่เก็บข้อมูล แต่ต้องการสมองที่คิดและวิเคราะห์แทนมนุษย์ได้ ในขณะที่ทุกคนกำลังฉลองความสำเร็จของ Azure และ Office สามร้อยหกสิบห้า Satya Nadella กำลังแอบซุ่มเจรจาดีลลับๆดีลหนึ่ง กับห้องแลบเล็กๆ ในซานฟรานซิสโก ที่บริหารโดยเด็กหนุ่มท่าทางเนิร์ดๆที่ชื่อว่าแซมอัลต์แมน ไม่มีใครในตอนนั้น รู้เลยว่าลายเซ็นของสัตยาในเช็คใบนั้นกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหม่ ที่จะรุนแรงยิ่งกว่า Windows หรือ Internet Explorer ในอดีต Microsoft กำลังจะก้าวข้ามจากการเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ ไปสู่การเป็นผู้สร้างพระเจ้า หรือ เอ ไอ และการเดิมพันครั้งนี้จะทำให้คู่แข่งตลอดกาลอย่าง Google ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ ดีลลับนั้นคืออะไร และ Microsoft วางแผนจะครองโลกใบใหม่ด้วย เอ ไอ อย่างไร ติดตามบทสรุปที่เข้มข้นที่สุดใน อี พี ที่ สี่ The เอ ไอ Sovereign ราชันแห่งปัญญาประดิษฐ์ค่ะ